เทคนิคการปาดเค้กยังไงให้เรียบตรงเป็นทรงกระบอกสวยงามนะก็คือตั้งฉากก่อนให้ได้ 90 องศานะคะ แล้วก็ปาดออกมารอบเดียวครั้งเดียวแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะให้ตัวครีมเนี่ยสีแดงเนี่ยมันบางกว่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือปาดอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆในการทำเค้กขนมและเบเกอรี่ต่างๆในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะก้อยเองนะคะทุกคนวันนี้มาตามสัญญานะคะเป็นรูปแบบของคลิปวิดีโอเอามาฝากทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถแชร์เก็บไว้แล้วก็ดูย้ำตอนไหนก็ได้นะคะโอเควันนี้เราไปดูวิธีการทำเค้กก้อนนี้แบบนี้กันค่ะ
อยากทำเค้กสีฉูดฉาดนะคะ สีแดงจัดส้มจัดเหลืองจัดหรือว่าดำจัดแบบนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องปาดครีมนะคะ ทั้งหมดทั้งก้อนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูเทคนิคนะที่เราสามารถดีไซน์ขึ้นมาเองนะคะ ว่าตัวสีเนี่ยที่จะคงความเป็นธีมสีนั้นๆนะคะ อย่างเช่นตัวเค้กก้อนนี้นะก็จะทำเป็นสีแดงจัดนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ลงครีมทั้งหมดนะเดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่าตัวสีเนี่ยเราใช้เป็นยี่ห้อวินตันนะคะ ตัวเบอร์นะคะ Christmas Red นะคะ แบบนี้นะเนี่ยค่ะก็จะผสมกันนะเป็น Red Red แล้วก็คริสต์มาสนะคะ ผสมกัน2ตัวก็จะได้ออกมาเป็นสีแดงที่ฉูดฉาดแบบนี้เลยนะคะ เราก็แบ่งครีมออกมานะคะ ออกมาเพียงแค่ประมาณสัก 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็เติมสีลงไปนะ แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ บี้ลงไปแบบนี้นะคะ จนได้สีที่เราต้องการนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่แดงพอเราสามารถที่จะเติมไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการลงครีมสีแดงของเราเนี่ยค่ะ ลงบนตัวเค้กนะคะ ก็คือใช้ช้อนนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นอุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะคะ เป็นปลายมีดเป็นอะไรก็ได้นะคะ เติมครีมลงไปตรงนี้นะ ตัวเค้กของเราเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะมาทำขั้นตอนนี้นะ ตัวเค้กต้องเย็นสนิทนะคะ พอเราปาดครีมมา1รอบหรือ2รอบอะไรก็ตามแต่นะคะ เอาไปแช่เย็นนะคะ จนเย็นสนิทแล้วค่อยมาลงสีรอบสุดท้ายเหมือนที่ก้อยกำลังจะทำตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะเราก็ลงสีไปเลยนะคะ ให้มันรอบให้มันทั่วเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องปาดครีมทั้งหมดทั้งด้านในตัวไส้นะคะ ระหว่าง layer หรือว่าตรงข้างนอกครีมที่มันคลุมเค้กนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้สีแดงทั้งหมดเลยนะ เพราะว่า1นะคะ มันเปลืองสี เพราะว่าเราจะใช้สีแดงที่มันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก่อนที่มันจะออกมาเป็นสีฉูดฉาดตามที่เราต้องการเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีเราสามารถที่จะ save ต้นทุนของสีเราได้อีกนะคะ แล้วอีกอย่างก็เราไม่ต้องกินสีเข้าไปเยอะแบบนี้ นะคะสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องสีผสมอาหารเนาะคือที่จริงมันก็เป็นสีที่มันทำมาจากวัตถุดิบนะคะที่มันกินได้แหละนะคะก็คือไม่ได้อันตรายเนาะแต่ถ้าเกิดว่ากินเยอะมากเกินไปเนี่ยคนก็จะซีเรียสตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนะคะออกแบบขึ้นมาเลยว่าเนี่ยเราจะทำเค้กสีฉูดฉาดนะแต่ให้คงความเป็นธีมสีฉูดฉาดนั้นๆนะคะเป็นสีนั้นๆที่เราต้องการนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ครีมที่แบบสีทั้งเค้กเลยนะคะไม่จำเป็นที่ต้องลงครีมสีเนี่ยทั้งก้อนเลยเนาะ โอเคนะคะเมื่อเราลงสีทั้งหมดแล้วรอบตัวเค้กนะจากนั้นเราก็จะทำการปาดนะคะ วิธีนี้นะคะเราก็จะสามารถที่จะ ปาดได้แบบรอบเดียวให้มันเนียนให้มันเป๊ะเลยนะคะโดยการตอนแรกนะคะเราก็ตั้งฉากก่อนนะอย่างที่ก้อยสอนอยู่ในคอร์สนะคะก็คือเป็นเทคนิคการปาดเค้กยังไงให้เรียบตรงเป็นทรงกระบอกสวยงามนะก็คือตั้งฉากก่อนให้ได้90องศานะคะแล้วก็ปาดออกมารอบเดียวครั้งเดียวแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะให้ตัวครีมสีแดงเนี่ยมันบางกว่านี้นะคะก็สามารถที่จะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือปาดอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะแบบนี้ค่ะมันก็จะได้กลายเป็นแบบเนื้อบางๆนะคะให้เห็นเป็นสีขาวด้วยนะอันนี้ก็คือแล้วแต่ใครจะชอบนะคะเราสามารถที่จะปาดซ้ำๆย้ำๆกี่รอบก็ได้ตามที่เราต้องการ นะคะ ตรงนี้ก้อยก็โอเคพอใจกับผลลัพธ์แล้วเนาะจากนั้นก้อยก็ย้ายมาปาดอีกข้างหนึ่งนะคะวิธีการปาดก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกเนาะก็คือปาดรอบเดียวครั้งเดียวนะคะให้จบทีเดียวเลย แบบนี้นะคือพยายามปาดรอบเดียวนะคะถ้าเกิดยังไม่จบรอบเดียวก็สามารถซ้ำได้นั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะเห็นไหมมันแบบง่ายมากนะคะสมมติว่าลูกค้าเนี่ย request มาว่าอยากจะได้เป็นเค้กนะคะสีดำสดเลยนะคะแล้วก็สีน้ำเงินสีแดงสีส้มสีอะไรก็ตามแต่นะคะเราสามารถที่จะประยุกต์ขึ้นมาได้นั่นก็คือดีไซน์ขึ้นมาได้เป็นแบบใหม่ นะอย่างที่ก้อยบอกแหละก็คือไม่จำเป็นต้องลงครีมสีเนี่ยทั้งหมดทั้งก้อนเลยนะคะไม่จำเป็นเนาะ โอเคนะคะเราก็จะได้เป็นเค้กที่สีฉูดฉาดตามที่เราต้องการ
และจากนั้นนะคะเราก็นำไปตกแต่งดอกไม้ได้เลย ซึ่งในวันนี้เค้กก้อนนี้นะคะ เราจะแต่งเป็น2ชั้นเนาะซึ่งวิธีการทำเค้ก2ชั้นเนี่ยค่ะถ้าเกิดก้อยเล่าตรงนี้เดี๋ยวมันจะยาวแล้วก็ไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะสำหรับการทำเค้ก2ชั้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในไลฟ์ถัดไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเนาะคือถ้าเกิดว่าเรามาเรียนกันอยู่ในไลฟ์เนี่ยค่ะ ถามตอบกันได้สดนะคะ แล้วก็ก้อยสอนได้ละเอียดด้วยเนาะเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีนึงอะเดี๋ยววันนี้มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เวลาที่เรา ตกแต่งเป็น2ชั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็หาดอกไม้นะคะมาปักเราก็ต้องเลือกด้วยว่าธีมเนี้ยเค้กก้อนเนี้ยมันจะเป็นดอกไม้โซนไหนโทนอะไรนะคะสีแดงแป๊ดไปเลยหรือว่าเป็นยังไงนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นโทนแดงไปเลยเนาะวิธีการปักก็ง่ายมากนะคะเราก็เด็ดเอาใบมันออกแล้วก็ตัดตรงก้านนะคะแล้วก็หาพลาสติก wrap เนี่ยมา wrap ไว้ตรงก้านนะคะก่อนที่จะปักลงเค้กนะซึ่งอันนี้ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วแหละวิธีการปักดอกไม้เนี่ยบนเค้กก็คือเราก็ต้องเอาพลาสติก wrap เนี่ย wrap ไว้ก่อนก่อนที่จะปักลงไปนะคะจากนั้นก็ตกแต่งตามชอบเลยตามต้องการเลยส่วนเค้กก้อนนี้มันเป็นธีมรับปริญญานะคะอยู่ที่อิตาลีเขาก็จะสื่อสัญลักษณ์นะคะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็มีหมวกปริญญาแล้วก็มีใบปริญญาอยู่ตรงนี้นะคะนี่ก็ออกแบบมาแล้วก็ให้ลูกค้าที่เขาต้องการมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ key หลักของวันนี้นะคะประเด็นที่เราจะพูดเนี่ยนั่นก็คือเป็นวิธีการลงครีมสีแดงจัดสีแดงสดแล้วก็สีอะไรผสมกับอะไรนะคะเดี๋ยวก็จะสรุปให้ฟังอีกรอบนึงก่อนที่จะจากกันไปสรุปสีที่ใช้คือเป็น Christmas Red บวกกับ Red Red ผสมกัน2สีนะคะใส่เยอะหน่อยเป็นสีเจลนะยี่ห้อวินตันนะคะใส่เยอะหน่อยแล้วก็บี้ครีมเนี่ยลงไปในถ้วยนะคะบี้บี้บี้ลงไปเลยแล้วก็จะออกมาได้เป็นสีอีกหนึ่งเฉดแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปบีบดอกไม้หรือว่าไปตกแต่งเค้กแบบนี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะหรือผ่านไปประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงเดี๋ยวสีมันจะเข้มขึ้นนะคะอีก1เฉดนั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วสำหรับเค้ก2ชั้นก็ดูที่ลิงก์ข้างบนแล้วก็วิธีการตกแต่งดอกไม้ก็พันด้วยพลาสติกแรปก่อนถึงจะปักดอกไม้ลงไปโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.